ดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับช่องมอมอวลเลย์เราก็ได้รับชมสาวไทยของเรากันไปเรียบร้อยแล้วนะครับ กับการแข่งขันลีกตุรกีในนัดแรก ซึ่งก็มีเรื่องที่น่าเศร้านิดนึงนะครับ ก็คือสัญญาณการถ่ายทอดสดจากช่องมิลลิทีวีเราไม่สามารถรับชมได้นะครับ ซึ่งก็ต้องหาช่องทางการรับชมก็ว่ากันไปนะครับ บางคนก็บอกว่าอาจจะต้องมีการสมัครเสียเงินต่างๆ นานานะครับ ซึ่งเมื่อคืนผลการแข่งขันซาริเย่ก็พ่ายให้กับคู่แข่งไปแบบสุดมันนะครับ แล้วก็สูสีมากๆ 3-2 เซต ด้วยสกอร์ 21-25 25-20 25-20 21-25 และเซตสุดท้ายนะครับ ต้องดีลกัน 15-13 ซึ่งก็ทำให้ทีมซาริเย่ของสาวไทยของเราพ่ายไป ซึ่งในเรื่องของระบบทีมของซาริเย่ก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับ อาจจะต้องมีการปรับกันหรือเพิ่มความละเอียดมากกว่านี้ ในขณะที่สาวไทยของเราบุ๋มบิ๋มก็ทำไป 15 แต้ม และเพียวทำไป 13 แต้ม ก็ทำแต้มไปค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกันนะครับ ก็ถือว่าเพียวยังคงเกมรับมาตรฐานมากนะครับ ยังคงรับได้ดีมากๆ ในขณะที่บุ๋มบิ๋มพลังตบยังดีครับ ตบ 3 เมตรสวยๆ ก็มีให้เห็นหลายแต้มนะครับ ก็พัฒนาปรับปรุงกันต่อไป คิดว่าหลังจากนี้ก็การปรับปรุงจากโค้ชนะครับ ที่มีการฝึกซ้อมแล้วก็เพื่อความเข้าขากันมากขึ้น ก็สู้ๆนะครับสาวไทยและซาริเย่